สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน
ฝากช่องน้องน้ำหวานด้วย
Official ครับพี่น้อง
เป็นภาษาไทยเนาะ
พาพี่น้องมาเบิ่งแยงคือเก่าลูกเต้า
ฝาก
มาอยู่นำกันแล้ว
พี่เต
ค่ะ นี่นะคะ
เอาพระเอกนางเอกเพิ่นเป็นหยังกันพี่น้อง
เข้าไปกดติดตามกด subscribe ได้ด้วย
พระเอกกับนางเอกเพิ่นเป็นหยังกัน
ทำหาด
กำลังโปรโมท
ป๊าดคือได้สัมภาษณ์กันเหรอวะ
กันเนอะ หัวหัวกันกวนหัวมันจะพอกันพันที่มือแล้ว
เอามาเล่นพ่อกันเนาะ
มันจะพอกันเนอะ
เออ เอาอยู่เนี่ยเพราะเป็นพระเอกนางเอกหรือมันพากันมาเล่นตลกเนี่ย
หาดกัน
เด็ดตลกนะนะตลกครูด้วยนี่
เอา ป๊าดพี่น้อง
ตลกครูขวัญ
ทุกทุก
เขาตัวมาให้มาเป็นตลกโอ้เขาตัวมาเป็นนั่นพระเอก
โอ้
อันนี้คือสิตัวให้มาเป็นนางเอกเนาะหนูว่า
นางเอก
เออ
ปัดได้แถมให้เป็นตลก
มาเล่นมาเล่นตลกครับพี่น้อง
เออ
ตลกครู
งงไหมล่ะฝากไปหอดวัดโจนี่เด้อ
ว่า
วางไดค่ะ
จะตัวคนมาอีกละ
<laughs>
<laughs> จังนะจะให้มาเป็นหนังตลกครูขวัญครูหิต
ตลกคู่ควรแสดงว่ามื้อแลงนี่ก็เปิดตัวตลกกันวะนี่
เออ เมื่อแรกเปิดตัวตลกอีก
โอ
โอ้้ยชีวิต
พี่น้องสับขาหลอกอีกแล้วพี่น้อง
สับขาหลอกอยู่แล้วเด้อไม่ต้องความเซอร์ไพรส์
เพิ่นว่าข้อยต้มตุ๋นอยู่
ตุนต้มย่างแห้ง
อืม
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
นี่แหละครับพี่น้องฝากอ่าพระเอกคู่พระคู่นางของทีมงาน
ขอบคุณครับสาวน้อยละพันโชว์ครับ
อ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้อง เอามาอยู่ใกล้ๆกันแหน่เห็นว่าก็ได้คู่พระคู่นางก็ได้
เอากะสิให้ท่ายเจ้าบ่บัดนี้
เออเอาเอาหน้าออกก่อนแหน่เอ
เอาหนาออก เอาไปยังไงบ้านาออก
อ เอาหน้าออกเอาแต่คอไว้แหม
เอา
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องเคมีเข้ากันบักคัก
เสร็จปุ๊บยังมาแรกเขามีงานต่อ มีงานต่อตอนเย็นด้วยนะ
แม่น
อันนี้คือหน้าตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนเย็นเลยใช่ไหม
ครับ เย็นเย็นแต่กันมาบ้าน
บ่โอ้ยอย่าว่าเถาะ
หนูมาคิดยากแท้
บ่ได้ดอก สั่วสิย่างพบปะประชาชนเนาะ
เอา
เขา
อือ
บ่มีเวลาได้แต่งอีกแล้วเด้
เขาบ่ได้คิดยากหรอกว่าเขามาเล่นตลก
โดย
สั่วสั่วสั่วสิฮอดสามทุ่มมันก็หยือเบิดตั่วพี่น้องเบิ่งแหน่
แป้งแป้งขาวโปะขึ้นก็จบ
พี่น้องเบิ่งเบิ่งพระเอกหมู่เจ้าว่าสิเอาหน้าเอาหน้านี้จนว่าฮอดสามทุ่มจนฮอดเที่ยงคืน
เอาเจ้าเคยบ่มื้อนั้นเขาไปถ่ายอีหยังก่อเจ้าขึ้นมาเด้
เออ ไปถ่ายอันนั้นเอ็ม
มื้อหนึ่งเต็มๆอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ
วี บ่รึตอนนั้นรอบนั้น เออ
วันหนึ่งเต็มๆ
ต้องถามเลย
นายแม่ค้ายัดยัดเยียดคาเฟแหมเจ้าเราสั่งบ่สั่งแหมอันใดเป็นใดแหม
ประมาณนั้นเดี๋ยวมาเก็บย้อนหลัง
อืม
นี่ละภาษีย้อนหลังของแท้
อย่าเดียดคาเฟ่แม่นบ่เห็นเด็กน้อยหิวข้าวก็เลยเอาน้ำมาให้
อันนี้อันนี้สั่งนมสดเด้อค่ะนี่
อันนี้สั่งนมสดสวัสดีค่ะ
นมสด
เป็นไงโลกมาอยู่ ให้ถามอีกอันเขาเอิ่นยังก่อนเฮ้อมาอยู่บ้านหลังใหม่เนาะบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเรา
เออ
ก็อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้
เนาะ
อืมอยู่ได้แล้วเป็นจั่งใดในความหมายลูก
แต่ว่า
ม่วน
แต่ว่าแต่ว่าทันได้ปรับตัวเข้าได้
เว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
เพราะว่าซ้อมก็เลิก เลิกดึกเนาะค่ะ บัดนี้ก็ต้องได้ตื่น
อ่า
อือ คือจั่งมื้อนี้ก็ได้ตื่นเช้า บัดนี้ครูไก่ก็ได้ไปดึงเอาในห้องค่ะ สั่วสิตื่น
ยังปรับตัวใหม่ๆอยู่ปรับตัวยังบ่ทันคุ้นชิน
แม่นค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะจักหน่อยเด้อบัดนี้อั่นลำสอดแจ้งเด้อบัดนี้ปรับเวลานอนบัดนี้แฮ่งสิคัก
ข้อยว่าอยู่ลงฉากมาแล้วสิบ่นอนโซล้มโซตายบ่ข้อยว่าจั่งซี้เป็นตาทันฉากบ่นี่ซั้นดอก
อืม แรกๆแรกๆแล้วค่อยว่านี่สิไปปรับสิไปปรับเปลี่ยน
อืมแรกแรกก็ธรรมดาล่ะเป็นเรื่องธรรมดา วัยกำลังกินกำลังนอนเนาะแม่นบ่ซั้นในวัดเจ้าว่าเด็กน้อยสิบสามปีเนาะ
อืม แต่ว่าช่วงบัดนี้ช่วงซ้อมช่วงซ้อมเขาเอิ้นหยังเขารันสคริปต์เนาะช่วง
แม่น
ห้าวๆสองอาทิตย์ก่อนสิเปิดวงนี่
แม่นส่ำซ้อมใหญ่
ร่างกายสิเริ่มปรับได้เพราะว่า มันสิรันจนว่าฮอดเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนมันก็สิมีซ้อมลำเรื่องจนสอดแจ้งเนี่ยร่างกายช่วงนี้เรายังสิเริ่มสิปรับขึ้นได้
ก็ค่อยก็ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็
ก็ สู้ๆนะครับเด็กๆนะ
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็เก่งดอก นี่ล่ะฟัง
ฝากพ่อๆแม่มีช่องนำไปนี่ลูก
อ่ะ ส่ำ
ทักหาอาจารย์อำนวย
อืม
เดี๋ยวอั่นครูไก่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเลาก็นั่นให้ เลาค่อยค่อยกำลังเปิดให้แต่ละคนละคนอยู่ตอนนี้
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปซะก่อนลูก จั่งใดก็ต้องมีช่องเบิดทุกคนอยู่แล้ว
มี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 ช่องทาง
เพื่อที่ให้เอฟ ซี เพิ่นได้ติดตามได้
การติดตามของเราอีกช่องทางหนึ่ง
อืมอืมแม่น ช่วงนี้ก็พยายามเข้า อ่า ช่องนั้นช่องนี้
เนาะ
สายติด <laughs>
ตกใจ
เดี๋ยวเธอก็จะเจอแบบนี้ตลอดค่ะ
อาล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 า
อยู่กับ อยู่กับศิวดลต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
ทำไมนะ
เออ
หนูต้องตื่นตระหนกไว้ตลอด
เออนี่แทบแทบ
แม่น
เวลาใช่ไหมเนี่ย
ช็อกเลยเหรอ
ต้องตื่นเต้นอยู่ตลอด
แทบช็อกเลยเมื่อกี้น่ะ
ไม่น่าเชื่อว้าวโคตรตะลึงสุดซึ้งว้าว
โทรศัพท์เกือบหล่นมือเมื่อกี้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้น นี่ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะต้องเจอ
แม่น
ง่วงๆต้องเจอจาก
ต้องเจอต้องเป็นแบบนี้ตลอด
กำลังสิรับเดี๋ยวบังหันจาดพอดีโทรศัพท์เลย
ฮะ
นั่นไม่ได้
สิหลุดมือ
ตื่นเลยแม่นบ่
เลยตื่นทันทีทันใด
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณเอฟซี
กาแฟต้องเข้ามาแล้ว
และขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนฝากไปน้ำแน่กันแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปนี้สำนี้ไปก่อนนะจ๊ะเต็งเต็งบ๊ายบายครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
บ๊ายบายครับเต็งบ๊ายบายครับเต็งเต็
ครับเต่งนิ่งเต็งนะ
ไปแล้วไปแล้ว
งเต็งบ๊ายบายครับ
อืม สะออนอยู่ดอก
<laughs>
บ่
ฝากไว้สนุกกันด้วยกับพี่น้องค่ะ
ก็คือ ก็อยาก ก็อยากถามอยู่เดะว่า
ค่ะ
เป็นจั่งใดกับวัฒน์ ศิวดลนี่ เป็นหยังคือเปรียงแท้นางเอกนี่เอ้า มันเป็นจั่งใด
ให้บอก
หนูก็
หวังว่าคนนี้หวังว่าคนนี้เป็นคนสุดท้ายนะเอ้า
ให้บอกตามตรงบอ ปีละคน
หนูก็อยากหูคือกันที่ว่าหนูเป็นคนที่เจ็ดคุณ
ป๊าด อย่าว่าสิเซ็นสัญญากันปีเดียวเถาะ
เจ็ดอีกคน
บ่
ให้ไปตลอดซะไปเอ้า
เอาบอกซื่อๆตั้งแต่อยู่เดือนเพ็ญนางเอกคนแรกคือแต้วสุจิตาปฐมบันเทิงศิลป์นั่นคือนางเอกคนแรก
แม่น
ปีต่อมาแต้วออกคู่กับแป๋ววรัญญา
อา
ปีต่อมา
ปีที่สาม
ปีปีที่ปีที่สามย้ายมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อา
คู่กับพี่พรพิรดี
แรกแรกเลย
แรกๆเลยคนแรกนางเอกคนแรกเอ้าเอ้านางเอกคนแรกที่ของสาวน้อยคือพี่พรพิรดี
คนแรก
คนที่สองปีต่อมาเหมียวลัคนา
เหมียวลัคนา หลังจากเหมียวลัคนาแล้ว
หลังจากเหมียวลัคนาเป็น
ก้อยบ่
แอนอรดี
โอ้ แอนอรดีก่อน
แอนอรดีแอนอรดีเสร็จปุ๊บ
ป๊าดมีแต่เบอร์ใหญ่ใหญ่พี่น้อง
เนาะ
ก้อยชลินี
มาต่อ มาต่อก้อยชาลินี
ก้อยชลินีเสร็จปุ๊บสุสายใย
สุชัยใย
สุสายใยเสร็จปุ๊บออมแอม
อ๊อฟแอม จบจากอ๊อฟแอมมาเป็น
แอมมาเป็นนี่
ป๊าด
หนูน้องลามู
ทุกปีเอาทุกปีหลีดิ
เธอต้องเป็นขอเป็นคนสุดท้ายเดะนี่ เธอต้องขอเป็นคนสุดท้าย
ทุกปี ยังยังงงตัวเองเลย
เซ็นสัญญาใจกันไว้เลย
ที่มีอีกบอลคนที่แปด
สิมาปีสิ
บ่มีแล้ว
น้ำหวานคิดยากแล้วพี่น้อง
หนูคนสุดท้ายเด้อ
น้ำหวานคิดยากแล้วว่าขอเป็นคนสุดท้าย ขอเป็นคนสุดท้าย
ครับ
อีหลีทุกปีอีหลีปีละคนตั้งแต่เป็นพระเอกเทื่อแรกที่อยู่เดือนเพ็ญ
เออ เป็นพระเอกที่เปียงนางเอกที่สุดพี่น้องคือวัดศิวดล
ใช่ เจ็ดแปดเก้าเปลี่ยนนางเอกมาแล้วเก้าคน
ป๊าด
เรามีตั้งแต่โตโตใหญ่ๆ
เออ
แม่นแล้วก็มีแต่เบอร์ใหญ่ใหญ่เบอร์หลักหลักต้นต้นเลย
หลัก
งงตัวเองเหมือนกัน
เธอต้องดึงไว้ให้อยู่เด้อเธอต้องเอา
ดวงกินเมียบ่นี่
ดวงกินเมียบ่
ไว้ให้อยู่เดะนี่
ดวงกินเมียบ่นี่
ดวงกินนางเอก ดวงกินนางเอกเหรอ
<laughs> เธอต้องเอาไว้ให้อยู่
เอ๊
สิมาหยุดที่หนูนี่
เด้อ
เออ
ล่ะหนูว่า
เออ
ตอนแรกออมแอมว่าหนูจะล้างอาถรรพ์ค่ะเพราะมันจะเป็นปีต่อไป
อา
เอาอยู่บ่ยาวจังจะมาได้อยู่วงสองมันจะได้แยกจากกัน
นั่นเห็นบ่ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ มันเหมือนกับฮอดช่วงฮอดวันเวลา
ใช่
แบบเพิ่นจัดสรรให้เบิดแล้ว
มันเคยโพสต์ไว้แหละ ทุกที่ทุกเวลาสง่างาม
แม่น
เพิ่นลิขิตเพิ่นจัดสรรไว้
จั่งใดพี่น้องก็เบิ่งลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็ ข้อยก็ลุ้นไปกับน้ำหวานอยู่ตอนนี้คือน้ำหวานคิดหนักแล้วว่า
ญาติมีคนที่แปดอยู่นี่
สิได้ เออย้านเป็นคน <laughs> ย้านมีคนที่แปดอยู่พี่น้องว่าซั้นว่า
เอ้ยแต่ขอมีคนถัดไปแม่นบ่ บ่มีบ่มีดอกล้างอาถรรพ์แล้ว
เอ้า แม่นล้างอาถรรพ์แล้วก็คือสิจบอยู่แค่น้ำ
หนูหนูสิเป็นผู้ล้างอาถรรพ์
นี่ล่ะมาล้างอาถรรพ์แล้ว
หวาน อ่า สู้นำกันไปต่อสาวน้อยลำเพลินโชว์
จนกว่าเราจะได้ขึ้นเป็นพ่อพญาพุ่นล่ะ
แม่ เธอ เธอต้องดึงไว้ให้ครูไปตลอดเดะ
การสิล้างอาถรรพ์ได้ข้อยต้องเป็นพ่อพญาเท่านั้น
<laughs> จั่ง จั่ง จั่งสิล้างอาถรรพ์ได้แม่นบ่
สิเอานางเอกได้อยู่เออเนาะ
อืม พี่น้อง
แปลกอยู่เดะแปลกแปลกอีหลี
ข้อยเข้าวงการมายี่สิบกว่าปีคือกันกับเลาล่ะ ข้อยก็หัวก็เห็นนี่ล่ะพระเอกที่เปลืองนางเอกที่สุดก็คือวัฒน์
เออ
ศิวดล
เอาเอาโลดอีหลีในโจก
พี่น้อง โพดโพอีหลี
ในโจกโลก
บ่เคยได้ยินคือกัน
ไม่มีค่ะ
ในโจกโลกพระเอก
หมอลำร้อยคณะนี่บ่มีดอก อันนี้ก็เปลืองโพด เปลี่ยนซุปีแหม
เปลี่ยนทุกปีเปลี่ยนทุกปีจริงๆ
เปลี่ยนทุกปีอีหลี
ทุกปีจริงๆ
อืม แต่ปีหน้านี่คือแบบว่าเธอต้องคุบไว้ให้อยู่
อืม
รถสิเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนหน้า
ฮะ
หนูอาจสิได้ไปเปลี่ยน
<chuckles>
โอ้คันเปลี่ยนหน้านี่
หน้า
เปลี่ยนหน้านี่ได้อยู่ แต่ว่าอย่าเปลี่ยนคน เออ พี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อครับพี่น้อง พระเอกวัฒน์ ศิวดลนะครับ น้องน้ำหวานสุปรียา สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากเบิ่งแยงเพิ่นแหน่สิเป็นจั่งใดก็นี่ล่ะก็ฝากไอ้วัฒน์นี่ล่ะเบิ่งแยงเอา น้ำหวานก็มาอยู่ใหม่ใหญ่รุ่น
เพิ่งเพิ่งคอเพลงโชว์ให้เพิ่น
อ
รับรืองพี่น้องหน้าเวทีเนี่ยโอ้
ม โอ้ พระเจ้า
แน่นอน
โอ้ my god
เลยแม่นบ่ เออ สิเป็น
โอ้แน่นอน
สิพาหนูไปเล่นตลกอีหลีเด้อหนูว่าอยู่นำ
เพลงหยังสิเป็นแบบใด เอ้า เลาก็เล่นตลกเลาก็เล่น เลาเล่นทุกอย่าง ทำทุกอย่างศิวดลทำทุกอย่างเออ
พระเอกเด้นี่พระเอกเด้นี่พระเอกเด้นี่
อืม คือว่าในนามพระเอกซื่อซื่อแต่ว่าให้เฮ็ดหยังเฮ็ดเบิด ให้เล่นหยังเล่นเบิด ให้เป็นหยังเป็นเบิดทุกอย่าง นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าศิลปินของแท้ จำไว้เลย
เราทำได้ทุกอย่างอย่าไปติดอย่าไปติดรออย่าไปติดว่า
แม่น บางคนยึดติดเนาะ
กูละจั่งซี้นะ
อืม
บางคนยึดติดแม่น
อย่าไปติดกูละ ยิ่งเรามีความสามารถหยังแสดงศักยภาพอิหยังออกไปน่ะพี่น้องแฮ่งสิสิรักสิหอม
อืม อืมแม่นแล้ว
เดี๋ยว แล้วเขาจะได้รู้ว่าเรามีความสามารถอะไร
โอ้โฮ มาแล้ว
ไผว่าโอ้โฮบางกอ้กสวัสดีครับเต
โอ น้องหญิงหญิงค่ะ เออ
ขนาดว่าทันได้แต่งเขายังสวย
นั่นล่ะฝากเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคน
ยืมขาในหลวงมายาวดีแท้
<laughs> มาแล้วพี่น้อง ทีมงานมาแล้ว รอคิวแต่งหน้า
ไปเดี๋ยวพ้อกัน
พระเอกวัดเรียบร้อยแล้วต่อไป
ครับเดี๋ยวไปไปลงคลิปให้พี่น้องดูก่อนนะผมเตงเจอกัน
โอเค ครับ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง ก็สิอำลาพาจากพี่น้องคือกันเนาะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ